ละพอตะเปิดผ้าม่านกั้ง เห็นลมทางคันใบยม นางพนมมือยอ นบวางเสียนแล้วเพียนเว้า คุณวิชาคู่เข้าคู่ขายคู่อ้อปองมันสมองผู้ขาให้เร็วลื่นแม่นเลียนไหล พอแต่ว่าแล้วได้ นางยับใส่นอลำเพลิน นางเอกวันลีลา ให้ส่องตา นอมา พี่ หน้าเวที สิพา ฟอน
ผู้เบาไปทางใดอยู่ข้างเด้งดึงผู้ดาเพิ่นว่า ตามหาอ้ายดวงงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่สองจนสายบ่เห็นอ้ายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามมาแล้วไม่ถึงทิ้งทางก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้แน่จนว่าอยากเส้นน้องก็แค่จะลองว่าพออยากเห็นพัดมาพอ อายมารอให้น้องอยู่ข้างเตียง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง ตกตะลึงไอ้นี่คู่แล้ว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 จะเลยแปวให้พ่อเศร้าเจ็บใจรอเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนตึงสัญญาณเจอว่าเห็นอาย พอเห็น อาย สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ อีกรอบ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตา พวกเรามันได้
จังเป็นเพิ่นงามเนาะจังเป็นเพิ่นงามเนาะจังเป็นเพิ่นงามเนาะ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  จังเป็นเพิ่นงามเนาะ
คือส่งจริงจังเลย ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกงอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บตามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ โอ้ยเด็กชายโอ้ยเด็กชายมาฟังเอาเรื่องปูทุน ระหม่อมมาเด้อพี่น้องเชิญท่านละฟัง ซื้อนี่นั่นขอพระราชทานมาจากสมเด็จจุฬาภรณ์มงคลลำปูแป้งนั้นน้ำเดิมเขาขาวซื้อที่ชาวบ้านเอิญแต่เขาเก่าเดิม อยู่แหลกเริ่มแถวทินสารคามบอนป่าดุลลำพันธ์ให้จื้อจำเอาไว้ ทุกคนใดพบเห็นคือว่าอยู่ในป่าแถบนี้งามหล่นพื้นลาย งาใส่ลายเต็มป่าดุลลำพันธ์ถึงสีสันก็งามหนึ่งเดียวเด้อจ้า